ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องกราบสวัสดีงามๆผู้ดูทั้งบ้านครับมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องมาตามต่องวดตัวเลขแนวทางของหมอตัน ฟันธง งวดที่แล้ว169กลับหัวออกมาเป็น66รูปแบบแนวทางวันนี้ต้องวัดเสียวมารูปแบบไหนครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามทีมงานเข้าไป ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้อง FC ทุกท่านฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนำเนียด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆชัดเด็ดจากทางทีมงานครับ บรรยากาศอยู่บ้านเพิ่นมื้อนี้ มันยังเศร้าว่าอยู่หรือจังไดพี่น้อง FC แต่ว่าเมื่อกี้มีแขกมาแล้วเด้ แขกมาหาเพิ่นแล้วพี่น้อง มาหลายชุดแล้ว ตั้งแต่เช้ามานี่ ทางก็แปลนหมดแล้วพี่น้อง FC ทางกับพอไปได้มาได้และล่ะเริ่มดีขึ้นจักหน่อยเพราะว่ามันหน้าฝนมันไปยากมายาก มาหาหมอตันก็ได้ครับพี่น้อง FC ท่านใดจะมาก็อยู่แถววัดป่าดงน้องตัน มาก็เห็นปุ๊บแล้วล่ะถามผู้ใดเขารู้จักปั๊บพี่น้อง FC ท่านใดจะมาดูดวง และท่านใดจะมาขอแนวทาง <laughs> ก็มาให้เพิ่น เปิดดวงเสริมดวงให้ก็ได้ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เขาไปบอกไปจาก็เพิ่นแนวทางไปเบิ่งแนวทางเพิ่นก่อนพี่น้องแนวทางวัดบางหันก่อน นี่พี่น้อง FC ทุกท่านไปรูปแบบแนวทางของหมอตันงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ตัวเดียวโคโล196กลับหัวมาเก้ากับ6ตัวเดียวกันพี่น้องเป็น66หาโชคหาไม่ชูได้มีโชคบ่เนาะพี่น้องส่วน2ตัวมีตัวใดในแอด2เพิ่นงวดจังหันมี2ตัวมี16 14 18แต่ว่าวันนี้มาลุ้นกัน ว่ารูปแบบแนวทางหมอตัน คุณพ่อปฏิต่อตรงต่องวดออกมาลักษณะแนวใด ฝันบ่หรือเป็นเลขสูตรหรือว่าเป็นมีหยังมาบอกมากล่าวเพิ่นบ่เอาไปฟังไปเอาไปจากคุณพ่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านไปตามทีมงานเข้าไปครับสวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมาเล่นน้ำพี่น้อง
ครับครับสวัสดี
FC ทุกท่านมาเล่นน้ำคุณพ่อเพิ่นเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อบางหันขากล่องพอดีเพิ่นเลย มาเล่นน้ำคุณพ่อเพิ่นพี่น้อง แขกมาหาเพิ่นหลายอยู่ได้บางหัน จะชุดอะไรพ่อจะสอบมันนี่
ไม่สองชุดเลยได้สามชุดสามชุด
สองชุดสามชุดแล้ว
อืม
เพราะว่าเอาช่วงเจ้าจะเศร้าไปเลยเจ้
แต่เศร้าๆ
มื้อนี้เป็นมื้อแก้บ่หรือมื้อหยังเขาเจ้ามา
บ่มื้อนี้ก็มื้อธรรมดาก็เจ้าต้องมาดูดวง มื้อแก่ผ่านไปแล้วมื้อวาน
ปกติแก้มื้อใดพ่อ
มื้อวานมันมีมาแต่งแก่มื้อวาน มื้อนี้ก็เจ้ามาดูดวง
มาแต่งแก้
ผู้มาดูดวง
เปิดดวงเสริมดวงนี่ได้บ่
อืมได้เสริมดวงก็ได้
แต่งแก้เสียข้อนี่เนาะ
แต่งแก่เตียงเสียเคราะห์นี่ล่ะ
แต่งแก้เสียข้อเปิดดวง
ถ้าจะมาหาโตดีมันก็ ได้มามันก็สิมีเลขงวดนี้มันก็มาเลขก็เมฆ ทั้งบงทั้งล่างมันก็มาแล้วนะได้มื้อเช้านี่ร้อนๆจำนวนหนึ่งนะ
ปะเธอ
มื้อเช้านี่
ได้ฮ้อนๆเลย
เออร้อนๆบ่
บ่ทันได้ใส่น้ำแข็งเลย ไอ้ยา
ได้มื้อเช้ากินแล้วก็จังว่ามาอันนั้นอยู่นี่ลูก หลาน
เออ
ก็ได้เบิ่งหมดเห็นหมด
เห็น
ปอกไข่ออกนั่น เลขเก้านี่โอ้ยงามหลายเลขเก้าว่ามันเขียนเอา
เออ
ว่ามันเขียนเอา เบิ่งยังบ่มีเขาเป็นเลขเก้าเอ้า ไข่อยู่ดีๆคือมีนี่แจ๋วออกขาวๆนี่เป็น นี่เป็นเลข เก้า
ลูกเต้าเล่าหลานเห็นว่า
เห็นว่า
โอ้
ถ้ามันสิมานี่คิดว่าเลขมานี่
เดี๋ยวจะพัก
คือเจ้าของกับฝันเห็นอยู่นี่อยู่แล้วก็ฝันส่งวันเขามาอยู่นี่
เออ พ่อฝันว่าไงก่อน
ฝันเนี่ยมันฝันเห็นไอ้ อีกซุมหนึ่งนั่นฝันเห็นมาคล้ายๆว่ามีผู้หญิงแก้ผ้า
เออ
แต่ว่าเบิ่งผู้หญิงอะแต่ว่ามันเป็นคือผู้ชาย
เออ
เป็นตาฮักตาฮักขาวๆคอนรอนซะ
เออ
แต่ว่าผู้หญิงอะแต่ว่าเป็นผู้ชาย
เป็นเออ เป็นแม่ยิ่งแต่ว่าเป็นผู้ชาย
เออ เบิ่งเลี้ยวเบิ่งว่าเป็นผู้หญิง
อ๋อ
แต่ว่ามานอนเบิ่งเบิ่งสิมันเป็นผู้ชาย
ไอ้ยะ
ผ้าบ่นุ่ง
ไอ้ยะ
สองคน
สองคน
เพิ่งได้ไข่ก็เลยมาคือเข้ากันมันสิแม่นบ่วะก็เลย พิจารณาเบิ่งก็เลยว่า เอ๊มาจับตัวนี้บ่เคยเห็นจังซี่จักเทื่อปอกไข่ออกบ่เคยเห็น
บอกใครขึ้น
งามพร้อมปอกไข่ออกเห็น
เลขเก้าโมงกง
เลขเก้าวงโค้ง
เอ้า
แต่ว่าก็เลยว่ามางวดนี้เลขจะมางวดนี้ผมสิว่ามันสิมี0
0
069หรือ096หรืออาจจะเป็น
096
66ก็ได้
มาตัวเก่าบอกว่า
คล้ายๆ คล้ายๆ
16เนาะ16 ตุลา
16
หมอตัน
แต่ว่าเลขล่างมา76เด้อ
ล่าง76บอกว่า
ล่าง76ว่ามันมาคักอยู่
สองตัวตัดเหรียญ เป็น66
76
67 76
ล่าง
และ96
96เลยบน096นะเลข3ตัว
โอ้
อาจจะกลับเอากลับเอา
ฟัน ครับเอาจิ
กลับเอา มันอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังตัวละศูนย์ก็ได้ส่วนมากกับเขาเห็นอยู่ทั้งหน้ามันอยู่ทั้งหลัง
อืม
ก่อนมาที่ เรียกออกแล้วก็ก่อนมากับฝันเห็นซุ่มเก่า เห็นซุ่มเก่าเนี่ยมาขายลอตเตอรี่ให้
เออเออ
ขายลอตเตอรี่เจ้าของว่าเสี่ยว ซื้อแล้วเพิ่นบ่ให้เฮา
เออ
มันเป็นเลขกัน
อืม
76ว่าซื้อแล้วมันบ่ให้ บ่ให้เฮาเลขตัวนี้บ่ให้เลย
เออ ซื้อแล้วแต่ว่าเป็นหยังคือบ่ให้
บ่ให้ให้บ่ให้ บ่ให้เฮาเป็นใบแล้วบ่ให้เอาคือบ่ให้
ให้จะให้บอกมา
ให้แต่คำเว้ามา
ไอ้ยา
ที่แรกส่งสิสีกให้เฮาอยู่เลยหันบ่สีกให้
เออ
ได้ว่าบ่ให้
76นี่ติ
76น่ะเนี่ยคือว่ามันเป็นลาง
อื
ตามมันก็ตามนะลองมึงโอ้ว่าก็พอได้เว้าไว้ฟังดอกว่าก็พอแต่เว้านี่แหละบ่มา
ม ทีมงานมาผู้แรก
แล้วก็มา
ได้สดๆ
ที่ได้ไข่นี่แหละนึงกัน มันมีเก้าก็ได้หกก็ได้จังซี่นะไข่น่ะ
ไข่นี่ก็ศูนย์เนาะ
ไข่มันก็ศูนย์
แต่ว่าเลขเก้าไปอยู่ในไข่นี่ติ
เก้ามันอยู่ในไข่เก้างามงามนี่เฮ็ดจังได๋ก็เป็นเลขเก้าเก้างามงาม
เพราะว่า ลูกเต้าเหล่าหลานเห็นเบิดซุคนล่ะติ
เห็นหมด
อืม
เห็น กินเขาแล้วเขาจะแขกก็มาถ่ายนี่ก็ กินเขาแล้วกินไข่นั่นแหละก็มาเบิ่งกันเลยนี่แหละก็จะมาบอกให้ฟัง
โอ้แสดงว่า
ตายมึง
ผมนี่เป็นผู้แรกที่ได้รู้
ผู้แรก
<laughs>
งามเลขเก้างามอีหลีคือจังคนเขียนไว้เนี่ย
FC ครับ
คือจังคนเขียนไว้ตัวใหญ่เด้ตัวใหญ่ตัวห้วย
อา
ซ้ำสอนเมกิเขียนน่ะนะ
ครับ
โอ้มันคือเป็นจังซี่ว่าบ่เคยเห็นจักเที่ยนะก็เลยว่านี่ก็เป็นแปลกๆเลยนะ
หรือเพิ่นให้แนวนั้น
ไก่ก็เจียงคอนร่อนดีดีเด้อล่ะนั่นล่ะ
แต่ว่าให้เก้าขึ้นเมืองเกิงเลยติ
ได้เก้าขึ้นเมืองเกิงเลยจันเฮาสิหันลงไปสิเป็นหกมันบ่
ครับ
มันก็เลยตีว่าเป็นเก้าหกแต่ว่าศูนย์มันนี่อยู่แล้วสินะ
มันสิเป็น06ได้บ่พ่อ
มันก็ได้คือกัน
09 06เนาะ
09 06แล้วมันอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าเลขล่างส่วนใหญ่7 7 6นี่แหละ7667
76 67นี่แน่นอนล่ะติ
แน่นอน เพราะวันฝันเกี่ยวกับรถคันขาวอยู่นี่เพราะรถคันขาวก็ออกดูดูแต่ละปี
ตอนนี้รถคันขาวเด้อติ
คันขาวมันจะฟัง
คันพ่อขี่ดีๆนะ
มัน76เนี่ย
อ๋อ ไปตรงกันพอดี
576
เอาหาโชคหามานขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้องเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง
นั่นแหละ ตามนั่นแหละ
FC มาวันที่16 ตุลาคม 2566หาโชคหามานอีกเนาะพ่อเนาะ เอาขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง
งวดว่างานก็นี่ได้บ่ได้เด้งวดว่าเขาเจ้า เพราะว่าเต็มหมดจังได๋เต็มหมดเลยตัวนี้บ่ได้ดอกเพิ่นว่าเลข <laughs> งวดว่างั้นบ่ได้ ในอุดรก็ว่าเต็มหมดเพิ่นว่า
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางออกมาแล้วครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของหมอตันวันนี้ครับพี่น้อง หมอตันฟันธงไปที่76แขนเป็นแขนจ่อเป็นจ่อ3ตัว096พี่น้องไปตัดเหรียญ งวดว่าให้เพิ่นให้196กับ66มันออก66งวดนี้มันเพิ่นให้76ล่างเพิ่นว่า ส่วน09โอ้คือสูงเก่าทั้ง2ตัวพี่น้องเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเขา ไปเปลี่ยนแล้วไปของ
09 06พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาปะเพิ่นว่าอั่นเพิ่นปอกไข่มื้อเช้านี่เลขเก้าขึ้นเมืองเกิงเห็นเบิดบ้านเบิดเฮือนพี่น้องปองไปลูกเต้าเหล่าหลานเห็นเบิด เฮ้กันเติมๆอยู่ก็เลขเก้าอยู่ในไข่มื้อเช้านี่ หาพี่น้องไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC มักน้ำเพิ่นก็จังเอาน้ำเพิ่นพี่น้องบ่มักก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้องทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่สื่อกลาง มักรูปแบบแนวทางหมอตันก็จังเอาน้ำเพิ่นครับพี่น้องบ่มักกระพาน ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมเด้อพี่น้องกดกระดิ่งติงๆอยู่น้ำแน่เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทั้งช่องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ